นี่พระอาทิตย์ อารมณ์เสีย มุนเบิร์ดเนาะไม่ให้ดูหรอก เดี๋ยวมีคนรู้ว่าเก็บของที่ไหน
ว่ามันตัดไม้ไผ่ลง
มากระจกอันใหม่ปะนี้ ป้าดลำเดียวกันยังกัดอะไรของเขานะอยากมีสะพานเป็นของตัวเองทอดสะพาน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องขนมวุ้นแล้วนะคะ มาอัปเดตอาการนะคะทุกคน แล้วก็อัปเดตตรงนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ขุดไปใช้เวลานานมาก ตอนแรกคิดว่าสองวันก็คือจะขุดเสร็จ คุณพ่อบอกว่าสามวันแต่ใช้จริงๆก็คือประมาณสี่วันได้นะคะ เพราะว่าวันแรกขุดใช่ไหม แล้วก็ วันที่สองไม่ได้มาทำนะคะ ทุกคน วันที่สามมาทำนิดหน่อย แล้วก็มาทำจนเสร็จเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็อัปเดตอาการของขนมวุ้นนะคะ ทุกคนก็คือ อย่างที่ทุกคนรู้ๆนะคะ ว่าขนมวุ้นคือไม่สบายอยู่ช่วงนี้หูอื้อนะคะ ได้ไปหาหมอมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนไปหามาเมื่อวานนี้ คุณหมอก็บอกว่า จากที่เขาแบบเอากล้องส่องดูนะคะ ทุกคนไม่มีบาดแผลแล้วก็ไม่มีอะไรอุดตันนะคะ แต่มันจะขุ่นๆมัวๆเหมือนมีน้ำเข้าหู ก็เลยให้ยามาหยอดนะคะ ทุกคนแต่ว่ายังไม่ถึงกับให้ยามากินเนาะเดี๋ยวเราดูอาการไปอีก สักพักหนึ่งถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปหาหมออีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนขนมวุ้นก็คือไปหาหมอที่อนามัยเด้อตอนแรกจะไปหาที่หมอที่คลินิกในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขากลับไปเรียนนะคะ ทุกคนเราก็ยังแบบไม่รู้สาเหตุยังไม่รู้ประเมินอะไรแน่ชัด ก็เลยไปเอายามาลองดูก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้าอาการมันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปหาหมออีกทีหนึ่งนะคะ นี่ทำเสร็จแล้วเมื่อวานขนมวุ้นก็มาช่วยคุณแม่ทำนะคะ มาขุด ใช้เวลาไป โอ้สักพักใหญ่ๆอยู่ ก็คืออาการของขนมวุ้นอ่ะ มันจะ มันจะคงตัวนะคะ ทุกคนมันจะคงตัวช่วง สายๆถึงเย็นๆ แล้วก็จะเริ่มมีอาการช่วงนี้ ตอนนี้ก็คือยังหูอื้ออยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็จะฟ้าเสียงรถ <laughs> แล้วก็จะหายไปอีกประมาณช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วก็จะเริ่มแบบ มีอาการอีกตอนสามทุ่ม แต่ถ้าขนมวุ้นได้นอนเนี่ยก็จะไม่รู้สึก ใช่ค่ะ ทุกคนก็จะไม่รู้สึกเหมือนแบบเหมือนตัวเองไม่ได้หูอื้อเวลาที่นอนนะคะผมก็เลยชอบนอนพักผ่อนช่วงนี้ เพราะว่า อย่างที่ทุกคนอาจจะเคยเป็นเวลาที่เราหูอื้อมันจะรู้สึกเหมือนแบบ มันมันเวียนหัวก็เลยแบบใช้เวลา นอนเยอะซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็เอาไอ้นี่มาลงแล้ว คือปุ๋ยคอก <laughs> ปุ๋ยคอกจากคอก คอกควายคอกวัวของเรา น่าจะเป็นคอกวัวนะคะ ทุกคนนี่ใส่เต็มเลย เดี๋ยวก็มาคุมก็คือคุณแม่หนูอ่ะเขาจะเอาพริกมามามาปลูก หนูก็จะเอาดอกไม้มาหว่านข้างๆนี่แหละ ดอกไม้ตอนนี้ทำการเพาะเมล็ดที่เคยถ่ายให้ดูคลิปนู้นก็คือ ออกดอกแล้วนะคะสำหรับดอกคอสมอสเนาะติดใบและสองใบ <laughs> นี่พระอาทิตย์ ว้าว วันนี้เป็นสีชมพูสวยมาก แต่ว่าในกล้องทุกคนน่าจะไม่เห็น เดี๋ยวขนมวุ้นจะเอารูปมาใส่ให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะไปเอากล้องมาถ่ายแล้วก็จะเอารูปใส่ไว้ให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปมาใส่ไว้ให้ทุกคนได้ดูด้วยกัน ขนมวุ้นจะชอบถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงในเพจนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปหาคุณแม่ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ตรงนู้นสักอย่าง เคลียร์พื้นที่หรือเปล่า ไปดูว่าเขาจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมค่ะ <laughs> เราก็คือรอรถดินมานานมาก แต่ว่ารถดินก็คือ ไม่ทันเลย ไม่ทันสักที เดี๋ยวขนมไปเอามือถือมาเก็บภาพบรรยากาศให้นะคะ แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ขนมวุ้นก็ไปเก็บภาพมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปติดตามรอดูได้ในเพจเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขนมวุ้นจะไปลงในเพจไว้นะคะสำหรับรูปภาพสวยๆเนาะ อันนี้ไปหาคุณแม่กัน ไปดูเขาเคลียร์พื้นที่ เป็นพื้นที่ที่เราคิดว่าเราจะเอาดินมาลง แล้วก็จะทำแบบว่ากระต๊อบน้อยนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีดินเลย อืม ยังไม่มีดินเลย งบประมาณก็ <laughs> ไม่ค่อยจะมีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นฝากทุกคนชมโฆษณาให้กับช่องขนมวุ้นด้วยนะคะ ไปเดิน เฮ้ย หูอือ หูอือบ่เศร้าจักเถื่อ สองสามวันนี้ไปทำแต่ฝั่ง ตัวที่ขนมวุ้นถ่ายให้ดูเลย ก็เลยไม่ค่อยได้มาทำฝั่งนี้ นี่ ก็คือบริเวณนี้ ทุกคน ตรงนี้ที่ว่าเราจะเอามาลง อันนี้คุณพ่อเพิ่งไปเผา เผาถ่านชายเองนะคะ หลังจากที่วันนั้นเรา ซื้อถ่านมาเราได้ถ่านแบบถ่านปะทุปูปะนะ มันก็เลย <laughs> ไม่ค่อยสะดวก นี่เพิ่นมาเห็นทางพีแล้วเพิ่นมาเคลียร์ทางพีเพิ่นแล้วเด้อ นี่
เคลียร์ที่ไกลมันเคลียร์ให้กัน
ไก่เคลียร์หายแล้ว
มันคือละมุนปุ๋ยอยู่เอาสบาย
นี่นะคะ ปลูก ดู
ดู
<laughs> ปลูกดู ตอนไม่มีอยากกิน แต่พอมีแล้วก็ไม่อยากกิน อันนี้ไก่เพิ่นไก่บ่แม่นไก่ห้าวดอกพี่น้องไก่ หน้าข้างๆมันมาเคลียร์นะมันก็เลย อารมณ์เสีย <laughs> อารมณ์เสีย
ของมันบด
มุนเบิดเนาะ คันเฮาเลี้ยงไก่เฮาเองเฮาก็สิเฮ็ดอันดอก อันต้นที่เฮ็ด อันกงขอบไว้อะนะให้มันไปทางมัน ปลูกผักไว้ข้างๆ อืมเฮ็ดแบบนั้น ต้นไผ่เราก็เจริญงอกงามสูงขึ้นสูงขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นแล้วนะคะ
โอ้ยเบิ่งนอนน่ะสองนอน
ภูมิใจมาก แม่หนู จะกินแกงหน่อไม้มาหลายวันแล้ว จนเห็ดจะเอาไปทำกินหมดแล้วยังไม่ได้หน่อไม้เลย เมื่อวานนี้ได้เมนูกับข้าวนะคะ ทุกคนเป็นจิ้มจุ่มปลา จิ้มจุ่มปลา หั่นปลา ไว้ ทำจุ่มกันกิน ว้าว นก คุณพ่อเก็บของแล้วเตรียมกลับบ้านกันแล้ว ไม่จำไปกินกับอะไรได้
อะไร
นั่นนะ
เนี่ย
เออ
ต้นเนี่ยเนาะ
ปนปลาทู
ผักกาดอืมผักกาดอะไรนะ
อยากเราอยากกินปนปลาทู
ผักกาด
แม่เฮ็ดปนปลาทูกินด่ะ
กาดเขียว
แม่เฮ็ดปนปลาทูกินด่ะ
เนี่ยเอาเครื่องเก็บไปแล้ว
วางเลยค่ะ เก็บเครื่อง โฟกัสก็นอนเล่นอยู่ที่เถียงนานะคะทุกคน เราเก็บเครื่องเก็บของจะกลับกันแล้ว เอาของไปเก็บ ไม่ให้ดูหรอก เดี๋ยวมีคนรู้ว่าเก็บของที่ไหน เดี๋ยวมีคนรู้ว่าเก็บของที่ไหน เย็นนี้ทำข้าวต้มค่ะที่บ้านช่วงนี้คนไม่ค่อยสบาย ขนมวุ้นไม่สบาย คุณพ่อก็ไม่สบาย ว่าจะหาวิตามินหายามาทานบำรุงกันอยู่ ว่าพอแบบ ต้นยางใบมันร่วงเนาะ มันก็ มันก็แปลกตาไปอีกแบบนะคะทุกคน มันดูแบบโล่งๆนะ คิดถึงถ้าแบบมันถึง ระยะเวลาที่เราจะเอาออกอะนะ อืม พื้นที่คงจะโล่งแบบโล่ง
ตัดไผ่ลำ
ฮะ
ถ้ามาตัดไม้ไผ่ลำ
ไผอะ
เดียวตัดไปไว้อยู่หั่นบ่ตังกะสีนี่
อาจจะ ใช่ มีอยู่สองสามก้อนแล้วก้อนนั้นคือบ่ตัด มันบ่ยาว
อืม มันที่พอมันบ่ตัด
ต้นบักฮุ่งคือ ต้นน้อยใช่ปะ <laughs> ต้นบักฮุ่งคือต้นน้อยแท้ ต้นอปออยู่ แสดงว่าต้นไผ่ต้นนี้มันหายไปต้นหนึ่งว่ะ มันต้องมีตรงนี้อันหนึ่ง แต่มันหาย พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้ว เราก็จะกลับแล้ว มากระจก มากระจกอันใหม่บ่นี่
เอาแล้ว
ไปเอาอันนี้มาแล้วบ่
หมดแล้วก็พุ่นเด้ท่านได้เอาเมื่ออยู่
อิหยัง
มากระจก
จกเล็ก
เพิ่นคือมีหมากกระจกหลายแท้
โอ้อันนี้มันเศร้าเลย
คนขยัน
มันหนัก
<laughs> เฮ็ดจนหมากกระจกพัง
ใหม่ งัดออกไม่อยู่
ไม่มันละ
ป๊อก
ตัดไปทางหนักทางหนักเลย เอา แปด ออก
เอาเอาไปไว้สูง
ลงมาหน้ามีลำเดียว
<laughs> เดี๋ยวมันลูกไส้บ่
เพราะนั่นตัว
มันหลังคาเอามาจะใส่บัดนี้
จะเป็นใหม่อันนี้ดอกหลังคาใหม่ ไปเรียก
ก็ตัดไม้ไผ่ไก่ตู้แท้
มันตัดมือตอนนั้นมีลำเดียวมันยังตัดเห็นบ่นะเฮ็ดจังได๋บ่พงน่ะมันว่า
ซื้อดีเนาะ
ป้าดลำเดียวกับยังกัดแต่ของเขานะ
มันออกนอดอก
เออ
มันขายได้ลำละเท่าไหร่แม่วะเขาก็ขายลำละสิบบาทสิบบาทสิบบาท
โอ้เอามาเฮ็ดลูกไก่ยืนเบิด
<laughs> เฮ็ดสะพานหน่อยเขาไปเหรอ สะพานน้อยข้ามคลอง อยากมีสะพานเป็นของตัวเอง ทอดสะพาน
เลยไม่เก็บเลย
คน
อะไร
ต้นไผ่ของเรา น้องซ้ายก็มาตัด แล้วเลือกแบบว่ากอมีอยู่อันสองอันเลยคุณตัดนะ นกก็กลับแล้ว สวยไหมคะ บรรยากาศตรงนี้สวยมาก
ถ้าพูดว่ามาเสียบ่
<laughs> นี่ว่าจะมาทำตรงนี้แหละ
โอ้โหมานำ
ทำบ้านน้อย
เป็นไงสิงเนี่ยว่ะ
ตรงนี้เลย แต่ไม่รู้จะยังไงนะคะทุกคน
เออ
ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ไปทำไมเราอยู่ด้วย
กดติดตาม แล้วก็ฝากชมโฆษณาให้กับขนมวุ้นด้วยนะคะ เผื่อจะมีดินมาลง ทำกระต๊อบน้อยไว้หลุมหน้าฝนนะคะ เดี๋ยวหน้าฝนจะมา ปานตะกะแตนก็จะพังแล้ว โอเค
โอ้ยเราตาบอดเราก็สิเลี้ยงค่อยงอก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย